นี้ไม่มีตัวแทนของทางวัดพระธรรมกายเข้ามาร่วมการหารือ 3 ฝ่ายที่วัดเขียนเขตในวันนี้นะครับ การหารือกัน 3 ฝ่ายซึ่งประกอบไปด้วยทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเจ้าคณะจังหวัดปทุมซึ่งเป็นคนกลางแล้วก็ทางวัดพระธรรมกายนั้นมีขึ้นเมื่อวานนี้ครับแล้วก็วันนี้หลายฝ่ายคิดว่าทุกอย่างน่าจะมีความชัดเจนแต่ว่านายสมศักดิ์ซึ่งเป็นทนายความของสมเด็จช่วงในฐานะที่เป็นหัวหน้าที่ปรึกษาทางกฎหมายของเจ้าคณะจังหวัดปทุมออกมาเปิดเผยเมื่อสักครู่นี้เองนะครับว่ามีความพยายามที่จะชักชวนตัวแทนวัดพระธรรมกายให้เข้าร่วมมาหารือ4ฝ่ายในวันนี้แต่ว่าในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะชักชวนได้สำเร็จนะครับแต่ว่ามีการส่งหนังสือเจรจาทางวาจามาแทนนะครับ เวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับเป็นเวลานัดหมายกันระหว่างเจ้าคณะจังหวัดปทุมกรมสอบสวนคดีพิเศษและตัวแทนของวัดพระธรรมกายซึ่งในที่สุดแล้วตัวแทนของวัดพระธรรมกายก็ไม่ได้มาเข้าหารือนะครับ ทุกฝ่ายมีความคาดหวังที่จะวันนี้น่าจะมีความชัดเจนแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีกระแสข่าวว่าพระธรรมชโยอาจจะเข้ามอบตัวตามข้อตกลงก่อนหน้านี้แบบมีเงื่อนไขแต่ในเวลาต่อมาโฆษกของลูกศิษย์วัดพระธรรมกายก็ปฏิเสธกระแสข่าวนี้บอกว่ายังไม่ได้ทราบรายละเอียดแล้วก็ยังไม่เชื่อว่าพระธรรมชโยจะเข้ามอบตัวในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าอาการอาพาธนั้นยังคงมีอาการที่ไม่สู้ดีมากนักนะครับ คาดเดาไม่ยากครับว่า ภายในจดหมายที่ทางวัดธรรมกายจะส่งมาเจรจาจะมีข้อความระบุในเกี่ยวกับอาการของพระธรรมชโยว่ายังไม่ดีขึ้นจึงเป็นที่มาที่ทำให้ยังไม่สามารถที่จะเข้ามอบตัวกับทาง DSI ได้การหารือแม้ว่าจะไม่มีวัดธรรมกายเข้าร่วมแต่ว่าทุกอย่างก็ยังคงเดินหน้าไปนะครับอีก1ชั่วโมง2ชั่วโมงหลังจากนี้หลังจากที่มีการหารือ โดยที่ไม่มีตัวแทนวัดพระธรรมกายเสร็จแล้วก็น่าจะมีความชัดเจนบางอย่างออกมาซึ่งก็จะรายงานต่อไปครับ